ปาณีนัง สรณัง เขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะ อันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตาติยานุสาติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง ข้าพเจ้า ไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าว สังฆัสสาหะ สามิทธาโสวะ สังโฆเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขัสสะ ฆาตาจะ วิทาตาจะนิตะ สะเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆัส สาหังนิยาเทมิ สาลีรัญชีวิตันจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทันโตหังจาริสามิ สังฆัสโสปฏิ ปันนตัง ข้าพเจ้าไหว้ อยู่ซึ่ง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ จะประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง สารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจจวัชเชนะ วัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันทามาเนนะ ยังบุญยังพสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุต เตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคขุกมังปะกตังมายายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหาตุอาจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดทรงโทษล่วงเกินนั้นนั้น กาลันตะเลสังวริตุงวา สังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป พอแล้วพระอาจารย์
พอแล้วบ่
หมดแล้วผมบ่จบ
โอ้ อ้าว สัตว์ผมไปเปิดไฟเด้ นี่เขาเอิ้นฉันทะ คือความพอใจในการทำความดี เอาอนุโมทนาสาธุนำ
หันธรรมยังทวติงสักการะ
หันธรรมยังทวติงสากาลังปะทังพานามาเส
เขาบ่สวดได้อยู่เทิงๆนี่
กะได้กะสวดก็ได้สวดบ่ได้ก็ได้บ่สวดก็ได้
หันธรรมยัง
อ้าว
หันธรรมยัง